Optimism boost engage!
สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้เราอยู่กับ brawler ใหม่ที่มีชื่อว่า แลรีแอ่นลอรี นะครับแปลว่าผมก็ได้ทดลองกดซื้อมาในราคา 549 บาท แล้วก็กดขอเงินคืนไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่ได้เงินคืนนี่ชิบหายตายห่าเลยนะครับ แม่งหมดตูดแล้วด้วยไอ้สัตว์ก็อย่างว่าแหละครับ แบบว่าไม่มีคนไทยคนไหนทำคลิปเกี่ยวกับตัวละครใหม่ brawler ใหม่ตัวนี้มาเลยนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสแบบว่าเป็นคนแรกในการรีวิวเลยดีกว่า <laughs> ก่อนอื่นเราก็มาดูเลเวลความชำนาญของ brawler ตัวนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรให้ดูบ้างก็ดูๆกันแป๊บนึงนะแคปภาพไว้ก็ได้ แล้วเรามาดูความสามารถของมันกันดีกว่า เริ่มกันที่ค่าความสามารถของตัวแรกนะครับก็คือแลรี่ซึ่งจะเป็นตัวละครหลักที่เราจะต้องใช้ในการเล่น มีเลือดที่ 4,420 แล้วก็เคลื่อนที่เร็วนะครับ การโจมตีก็จะเป็นการโจมตีคล้ายกับปืนคกสร้างความเสียหาย 1,092 damage มีระยะไกล แล้วก็การบรรจุกระสุนคือช้ามาก มากันที่ตัวลอรี่นะครับก็จะมีเลือดอยู่ที่ 4,420 การโจมตีจะเป็นคล้ายกับปืนลูกซอง สร้างความเสียหายครั้งละ 3 นัดนะครับ นัดละ 390 ส่วนระยะการโจมตีจะอยู่ในระยะกลาง แล้วก็มีความสามารถในการเคลื่อนที่เร็วเท่ากันกับแลรี่ คราวนี้เราก็มาดูที่ความสามารถของอุปกรณ์พิเศษและพลังดวงดาวของลอรี่และแลรี่นะครับเฮ้ยแลรี่หรือลอรี่วะโอ้โหแม่งกูงงแล้วเนี่ย อุปกรณ์เสริมแรกนะครับมีชื่อว่าคำสั่งสับเปลี่ยน สามารถสับเปลี่ยนอาวุธของแลรี่และลอเลอร์โอ้โหแม่งโอ้โหกูลืมชื่อแล้วเนี่ยแม่งมันสามารถสับเปลี่ยนอาวุธกันได้นะครับให้อีกตัวหนึ่งไปใช้เป็นการโจมตีแบบปืนคกได้ ส่วนอีกตัวก็เปลี่ยนไปใช้ปืนลูกซองแทนไงล่ะ แล้วก็มาที่อุปกรณ์พิเศษอันต่อมานะครับก็คือคำสั่งล่าถอยนะครับแลรี่และลอรี่จะพุ่งมาหากันและฮิวเลือดขึ้น 33%จากพลังชีวิตสูงสุดนะครับ นี่คืออุปกรณ์พิเศษอันที่ 2 นะ ทีนี้เราก็มาดูค่าความสามารถของค่าดวงดาวกันดีกว่า พลังดวงดาวอันแรกนะครับ ข้อปฏิบัติปกป้อง ถ้าหากลอรี่อยู่ในระยะของแลรี่นะครับ damage ที่แลรี่ได้รับทั้งหมดจะถูกส่งไปที่ลอรี่ แล้วก็มาที่พลังดวงดาวอันที่2นะครับ มีชื่อว่าข้อปฏิบัติช่วยเหลือ เมื่อลอรี่โจมตีโดนศัตรูแล้วก็อยู่ในระยะของแลรี่นะครับ มันจะเติมกระสุนให้กับแลรี่ 30%ในตอนนี้เราก็ได้รู้ความสามารถของแลรี่และลอรี่แล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะหลอนไปมากกว่านี้เราก็ไปเริ่มกดเล่นกันเลยดีกว่าว่ามันจะเทพขนาดไหนนะ ไปกันเลย มาเริ่มกันที่ตาแรกกันดีกว่านะครับ การโจมตีของแลรี่และลอรี่จะเป็นการโจมตีแบบ 2 ครั้งนะครับ เหมือนกับตัวบาเล่เลยนะ โจมตีครั้งหนึ่งแล้วก็จะสร้าง damage ครั้งที่ 2 ดูนะครับ 1 2 1 2 และดูเหมือนว่าการระเบิดในครั้งที่ 2 นั้นจะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างมากกว่าการโจมตีแรกนะ การโจมตีเริ่มแรกของแลรี่นะครับก็เทียบได้กับ brawler ทั่วไปนะครับไม่ได้แบบโดดเด่นหรือว่าโหดอะไรนะ แต่เราก็ต้องมาดูว่าถ้าหากมีท่าไม้ตายแล้วมันจะโหดขนาดไหนนะครับแต่ตอนนี้ถ้าโจมตีอีกครั้งหนึ่งผมก็จะได้ท่าไม้ตายแล้ว ตอนนี้เราสามารถเรียกลอรี่ออกมาได้นะครับ ตัวลอรี่มันจะ <laughs> มันวิ่งไล่ตีศัตรูเลยนะครับ ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวลอรี่จะสามารถทำอะไรได้บ้างโอ้โหมันยิงศัตรูแบบนี้เลยท่านผู้ชม มาดูกันดีกว่าว่ามันจะไปยังไงนะครับ มันวิ่งแยกไปเลยนะ ตอนนี้ตัวลอรี่มันวิ่งแยกกับแลรี่ไปเลยนะครับ โอ้โห นี่กูต้องพากแล้วกูต้องจำชื่อตัวละครด้วยนะ กูลืมมันเนี่ย โอ้โห แบบนี้นี่ถือว่าเข้าขั้นโกงเลยนะครับ ตัวลอรี่เนี่ยแม่งโดน nerf แน่ มึงเตรียมโดนได้เลย ตาแรกนะครับ เราก็ได้กันที่อันดับหนึ่งนะ ไปดูกันตาต่อไปกันดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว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 มึงจะไปไหนของมึงเนี่ย โอ้โห มันวิ่งไม่รอกูเลย ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ตรงแถวๆใจกลางแล้วนะครับศัตรูมา brawler มาจัดการมัน เล่นมันเลยลอรี่ลูกพ่อนั่นแหละนั่นแหละเล่นมันอุ้ยชิบหายตายเอง ไม่เป็นไรนะครับ คือมันเพิ่มท่าไม้ตายเร็วมากนะครับ แป๊บเดียวก็สามารถเรียกลอรี่ตัวใหม่มาได้แล้ว แต่น่าเสียดายที่มันไม่โจมตีลูกบาศก์พลังช่วยนะ เห็นไหมก็มีอาการยึกยักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะวิ่งไปไหนเนี่ยโอ้แม่งวิ่งออกนอกจอกูไปเลย ไปไหนละอ้าวสงสัยโดนฆ่าไปแล้ว <laughs> แม่งตายแล้วโดนเก็บไปเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่ออัญเชิญตัวใหม่ออกมา ไม่เป็นไรลูกพ่อนี่ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้ลอรี่จัดการเองนะครับ เล่นมาเลยเล่นมาเลยนั่นแหละโอ้โหคือมันวิ่งไล่เลยนะท่านผู้ชมคือมันโหด มันโหดกว่าไอ้ตัวเพนกวินหรือตัวอะไรอีกนะครับ มันเหมือนเป็น brawler ตัวหนึ่งเลยนะ จัดไปเดี๋ยวพ่อช่วยด้วย นี่ตาย มาเริ่มกันที่ตาต่อมานะครับ ตาที่สามเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบได้หลบได้หลบได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอุมาสองมาสองมาสองแดกระเบิดพี่ไปหน่อย เอาไปอีกลูก เอาไปอีกลูก นั่นแหละ ตายไป ถ้าไม่ตายจะเต็มแล้วนะครับ ขออีกสักที ขออีกสักที นี่ ไปเลยลอรี่ลูกพ่อ ได้เวลาลอรี่ออกโรงแล้ว จัดไปลอรี่ นั่นแหละ เตรียมโดน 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 ตายไหม ตาย เฮ้ยแม่งโหดมากเลย แม่งเหมือนกูมีอยู่สองคนนะ คือ แม่งมันโกงมากเลยเนี่ย จัดการมันลูกพ่อ นั่นแหละ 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 เล่นมัน อือหือกูยืนหลบหลังป้อมเลย ยืนหลบหลังกำแพงไม่ต้องสู้เอง ไม่ต้องสู้เอง ปล่อยมันสู้ เล่นมันเลย นั่นแหละ อือกูเกือบตาย มาลองกันอีกสักตาตาสุดท้ายเลย ปล่อยระเบิดลงไปสามลูกสี่ลูกโอ้โหมันวิ่งมา มันวิ่งมา ดูเหมือนมัน โอ้โห มันจ้องจะเล่นกูแล้ว มันจ้องจะเล่นกูแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอเก็บลูกบาศก์ก่อน ขอพี่เก็บลูกบาศก์ก่อนได้ไหมเรา อือหือนี่ตัวนี้มันชื่ออะไรวะเนี่ยผมลืมชื่อมันแล้วเจสสิก้าก็แล้วกันนะ กูเรียกเองเลย ครับ ต้องรีบๆเก็บลูกบาศก์พลังนะครับ ตอนนี้ถ้าไม่ตายใกล้จะเต็มแล้วแป๊บเดียวนะครับ เต็มเต็มไวมากเลยนะ ถ้าไม่ตายเนี่ย ขอลูกบาศก์พลังอีกสักลูก ขออีกสักลูก นั่นแหละ ตอนนี้ตัวนี้มันชื่ออะไรวะเนี่ย ตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะ แม่งแยกร่างได้สองตัว แต่ว่าไม่โหดมันตัวนี้ไงล่ะ ไม่โหดมันกูหรอก นั้นโดนไป น่าเสียดายนะครับ ตอนเก็บลูกบาศก์พลังเลือดมันไม่ได้เพิ่มด้วยนะ คือเราต้องอัญเชิญตัวใหม่ออกมาเลือดถึงจะเพิ่มมาเท่ากันนะ จะวิ่งไปไหนของมันเนี่ย วิ่งไปละ จะยึกยักทำไมเนี่ย ไปเลยลูกพ่อ เล่นแม่งเลย ไปละ แม่งน่าจะไปแล้วไปเลย <laughs> แม่งไม่กลับมาตายแล้ว เดี๋ยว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 จัดการมันพ่อไม่ชอบลงมือเอง พ่อไม่ชอบลงมือเอง เล่นมันเลย ไงล่ะ โหดไปล่ะ โอ้อันดับที่หนึ่งแลรีแอนด์ลอรีก็นี่ก็เป็นการรีวิวบรอวเลอร์ตัวใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ